เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์วิดีโอนี้สักครู่นะครับ เห็นยังครับ
ค่ะ
เห็นแล้วโอเค ชิ แต่ว่าได้ยินเสียงเนาะ
ได้ยิน
น่าจะได้ยินเนาะคือหลายวันที่ผ่านมาเสียงมันมีปัญหา แต่ เมื่อวานกล้องพบมาก็โอเคแล้ว
แต่ว่าได้ยินเสียงเนาะ
ได้ยิน
ได้ยิน
น่าจะได้ยินเนาะคือ
โอเค สวัสดีครับผมหมูนะครับเป็นผู้จัดงาน New Hope Art Exhibition นะครับวันนี้เป็น New Hope Talk ครั้งที่ 5 นะครับผมอยู่กับน้องศิริรัตน์ชุ่มเย็นวันนี้เราช้ากันไปนิดนึงครับรถติดมากก็เลทมาประมาณ 20 นาทีนะครับยังไงขอโทษด้วย ก็ วันนี้เป็น New Hope Talk ครั้งที่ 5 นะครับแล้วก็ เราก็ยังอยู่กับ ศิลปินรุ่นใหม่อยู่ก็ 4 ครั้งที่ผ่านมาก็เป็นรุ่นใหม่หมดเลยตั้งแต่คุณเท่นะครับคุณโบคุณปองพลแล้วก็ก้องภพวันนี้ครั้งที่ 5 เป็นคุณศิริรัตน์เนาะศิริรัตน์ชุ่มเย็นนะครับก็เป็นศิลปินหญิงที่ วาดรูปนูดด้วยน่าสนใจมากก็ วันนี้เรามาทำความรู้จักน้องกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็ คุณศิริรัตน์แนะนำตัวได้เลยนะครับเฮ้ยไมค์ค่ะไมค์เราถือก็ได้ค่ะถือก็ได้
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อศิริรัตน์ชุ่มเย็นนะคะชื่อเล่นชื่อจูนค่ะ
ครับ
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะปโทปีหนึ่งค่ะ
โอเคเราพี่อยากให้เราเหมือนทุกคนครับพี่อยากให้เราพูดถึงความรู้สึกที่ได้ร่วมนิทรรศการครั้งนี้หน่อยครับ
ค่ะตอนแรกคือรู้สึกตื่นเต้นนะคะตอนแรกพี่หมูติดต่อไปประมาณเกือบปีใช่ไหมคะตอนที่เราเพิ่งเจอกันตอนแรกก็คุยกันเล่นๆนี่ก็โอเคเล่นๆ
ได้ใช่ใช่ ใช่ใช่ จ้ะ
เพราะตอนนั้นยังอยู่ปีสี่อยู่ที่เชียงใหม่อยู่เลยอยู่ที่ราชมงคลล้านนา
ปี ปีแล้วเหรอ ปีแล้วเหรอเนี่ย
ปีกว่าแล้วค่ะ
ว้าโวโอโอโอเคค่ะ
แต่ตอนนั้นเพิ่งเจอกันครั้งแรกเลยพี่หมูก็ชวนบอกว่าเดี๋ยวจะมีนิทรรศการนะสนใจไหมตอนนั้นก็อ๋อโอเคค่ะสนใจตอนแรกนึกว่าพี่คุยเล่นแต่จัดจริงๆค่ะก็สนุกค่ะ
อ่าฮะ <laughs> ดูไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยวะ โอเคค่ะ ก็แล้วหลังจากที่พิธีเปิดผ่านไปแล้วแล้วก็งานเราก็ไปแล้วเนอะก็เป็นไงบ้างครับโอเคไหมกับทุกอย่างที่เห็นในนิทรรศการครั้งนี้
ค่ะ โอเคค่ะ คนมาร่วมเยอะนะคะ แล้วก็มีเพื่อนพูดถึงเยอะเหมือนกันค่ะ เหมือนแบบเป็นการเปิดโอกาสให้กับศิลปินรุ่นใหม่ได้มาร่วมแสดงงานได้มาร่วม
อ่า
เอางานมา แสดงศักยภาพ
จ้ะจ้ะ
กัน แล้วก็เป็นเหมือนเป็นกำลังใจให้นักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ที่กำลังทำงาน เหมือนกับเป็นเวทีที่
ค่ะ
เวลาเราทำงานเสร็จแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเอาไปให้ใครดูที่ไหนหรือว่าจะเอามาแสดงสู่สายตาคนอื่นที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะนิทรรศการนี้ก็เหมือนแบบเป็นโอกาสให้เราเอางานของเราออกมาให้คนอื่นได้เห็น
ค่ะค่ะ เราก็โพสต์ได้นี่มันต่างกันเหรอ
มันต่างกันตรงที่ว่าโพสต์ในโซเชียลบางทีกล้องมันไม่สามารถเก็บรายละเอียดในสิ่งที่เราวาดได้หรือความรู้สึกงานตอนที่มายืนดูกับภาพมันจะให้
มันต่างกันนะคะของจริงโอเคของจริงกับการดูในรูปมันคนละเรื่องอะนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคนดูมันสามารถเสพสิ่งที่คนวาดต้องการจะสื่อได้มากกว่า
โอเค
ก็อยากให้มาดูกันค่ะตอนนี้ก็ยังจัดแสดงอยู่
โอเค โอเคค่ะก็วันถึงวันที่1นะครับถึงวันที่1มีนาคมโอ้คนดูเยอะเว้ย โอเค ก็ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะคอยเข้าไปดูในคอมเมนต์เรื่อยๆมัน
คอมเมนต์มาคุยได้ค่ะอยากถามอะไร
มันขึ้นอะไรไหมของคุณขึ้นใช่ไหมของผมไม่ขึ้นเดี๋ยวนะ
ใช่ค่ะ
ยังไง สักครู่นะครับ
อย่างเพื่อนๆในเฟซอะค่ะ คอมเมนต์มาได้นะคะอยากถามอะไร
ของคุณขึ้นไหมคุณดูของคุณได้กว่าไหม ขึ้นไหมวะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อโอเคก็เขาทักมาเฉยๆนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับก็เดี๋ยวผมให้น้องแนะนำตัวไปแล้วนะครับก็อยากให้น้องเขาเล่าประวัตินิดนึงว่าไปมายังไงถึงได้มาเป็นศิลปินวันนี้นะครับ ก็เด็กรุ่นใหม่เนาะก็วันนี้ก็ น่าจะมีโอกาสมากกว่าในยุคของอาจารย์ผมที่พ่อแม่ห้ามหมดยุคนี้ก็ หลังจากที่ วงการศิลปะบ้านเราเติบโตมากขึ้นเป็นที่เข้าใจ ในหมู่บุคคลทั่วไปมากขึ้นเติบโตมากขึ้นก็คนเข้าใจมากขึ้นก็ไม่ค่อยได้ห้ามลูกหลานเหมือนสมัยก่อนแล้วเพียงแต่ว่าผมก็อยากทราบเขาว่าน้องๆรุ่นนี้เขาเผชิญกับอะไรมาบ้างแล้วก็เขาคิดยังไงถึงได้มาเป็นศิลปินนะคะก็เราเล่าได้เลยค่ะของเราพิเศษกว่าชาวบ้านหน่อยนี่เพราะว่าเรามาวาดรูปเป็นตอนเห็นบอกวาดรูปเป็นตอนปี3เลย
ใช่ค่ะ ถ้าวาดรูปเป็นจริงๆเพิ่งวาดเป็นตอนปีสามค่ะ
อ่ะค่ะ ค่ะแล้วไปไงมาไงครับกับเด็กอย่างเราเด็กสายสามัญอย่างเราที่อยู่ๆอยากมาเป็นศิลปินครับเล่าเลยค่ะ
ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะคือจบวิทย์คณิตมาค่ะจากโรงเรียนทองแสนขันวิทยาค่ะที่จริงแล้วเป็นคนอุตรดิตถ์ค่ะ
จังหวัดไหนคะอุตรดิตถ์อ่ะค่ะ
ค่ะ ก็เรียนสายสามัญวิทย์คณิตจ๋าเลยค่ะมีพวกฟิสิกส์เคมีอะไรอย่างนี้ทั่วไปแล้วก็แทบจะไม่ได้เรียนศิลปะเลยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะลึกๆแล้วเราก็เป็นคนที่รักงานศิลปะค่ะชอบวาดรูปแต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าศิลปะคืออะไร จบไปแล้วทำอะไรได้บ้างไม่ได้มีฝ่ายแนะแนวที่จะมาให้ความเข้าใจอะไรเราเยอะเกี่ยวกับศิลปะอะไรเงี้ยค่ะ
อือหืออือหือ
แต่ว่าตามโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีประกวดวาดภาพของระดับเขตระดับเป็น ศิลปะหัตถกรรม
ค่ะ
ค่ะหนูอยู่ห้องวิทย์คณิตแต่ว่าก็ได้ไปร่วมค่ะก็ได้ไปร่วมวาดด้วยอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์เขาก็เห็นแววเราเราก็ไปแล้ว
เฮ้ยเราส่งเหรอ อ๋อคือเราก็ชอบวาดรูปมาอยู่แล้วประกวดอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ โดดเรียนไปอยู่กับเพื่อนห้องสามที่เขาเรียนศิลปะอะไรเงี้ยค่ะไปอยู่กับอาจารย์อย่างนั้นเลยเพราะว่าเราชอบแบบนั้น
อ๋อ แล้วเราเคยได้รางวัลไหมสมัยนั้น
เคยค่ะ
เฮ้ยได้รางวัลด้วย
เคยได้ ได้ค่ะอย่างถ้าเกิดว่าในโรงเรียนนี่คือกินเรียบหมดเลย
ชนะเลยป่ะ เฮ้ยจริงดิ
<laughs> จริงค่ะ
ทั้งที่คุณเรียนวิทย์คณิตเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือเราชอบแล้วเราก็ใฝ่รู้สมัยนั้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคแล้ว
แล้วก็
แล้วมาแล้วไงต่อคะ
ก็มีโอกาสที่ มีอาจารย์คนหนึ่งค่ะชื่ออาจารย์นิธิวัฒน์กลิ่นหอมเขาจบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเนี่ยค่ะที่เจ็ดยอดเขาก็ได้ย้ายไปสอนที่ทองแสนขันก็ได้เริ่มรู้จักกับอาจารย์อาจารย์เขาก็เป็นคน
อ๋อโอเคค่ะ อ่าฮะ
train ให้อะค่ะ
อือฮึ
เวลาจะไปประกวดอะไรเงี้ยก็ไปอยู่กับเขา
แล้วแกสอนศิลปะที่โรงเรียนเรา
เลิกเรียนแล้วก็ ใช่ค่ะเพิ่งย้ายมาสอนเราก็ได้รู้จักกับอาจารย์ไงค่ะอาจารย์เขาก็สอนให้
อ๋อ
train ให้แต่ตอนนั้นอ่ะเราก็ยังเป็นเด็กเราก็เหมือน ตั้งใจเรียนบ้างไม่ตั้งใจเรียนบ้างอะไรเงี้ยก็ติดเพื่อนอะไรไปเงี้ยค่ะแต่พอถึงที่เราจะต้องเข้ามหาลัยเพื่อนก็ได้ไปติวติวของนู่นนี่นั่นไม่ค่อยมาเรียนละเพื่อนเพราะเพื่อนต้องไปติวเพื่อจะสอบเข้ามหาลัยแล้วตอนนั้นอ่ะเราก็คิดเหมือนมันเป็นจุดเปลี่ยนนะคะเหมือนเราจะเข้ามหาลัยแล้วอะ
อ่าฮะ อ่า อ่า อ่าฮะ
ถ้าเกิดว่าเราเรียนในสิ่งที่เราไม่ชอบเราต้องเครียดแน่เลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่าค่ะ
แล้วตอนนั้นเราก็ได้ไปสอบหลายๆที่แต่ไม่ตั้งใจสอบเลยนะคะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่เราจะต้อง
เออ คือเราไปสอบตรงหลายที่มาก
ใช่ค่ะ
อ่าฮะค่ะ
ไปสอบของมชไปสอบของนู่นนี่นั่นแล้วมันก็จะมีให้เลือกคณะใช่ไหมคะแต่คณะ
อ่าเราเลือกอะไร
ก็เลือกสถาปัตย์เลือกอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ มีเลือกที่มันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เพราะว่าเพื่อนนี่ก็เรียนแบบว่าเรียนแพทย์ค่ะเพื่อนก็ลงพยาบาลฟิสิกส์
เพราะคุณก็วิทย์คณิต อ่า
วิศวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันไม่ใช่สำหรับเราตอนนั้นก็เลยไปปรึกษาอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าลองไปสอบที่เชียงใหม่ไหม
อ่าฮะ
แล้วตอนนั้นอ่ะหนูก็ไปสอบหลายที่แล้วมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
หนูก็เลยคุยกับอาจารย์ว่าไปเนี่ยจะต้องบอกแม่แต่ว่ากลัวที่บ้านเขาจะไม่โอเค
กลัวกลัวเขาไม่ให้เรียนอ่า
ใช่เพราะว่าเวลาเราจะไปสอบเราก็ต้องบอกเขาใช่ไหมคะว่า
ค่ะ
จบไปทำงานอะไรเรียนเกี่ยวกับอะไรสายนี้มันมีช่องทางอะไรบ้างแล้วเราไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นนะคะเกี่ยวกับศิลปะแล้วอุตรดิตถ์ก็ไม่ได้เปิดกว้างเรื่องศิลปะ
อ่าฮะ อ่า
ศิลปินใครมีใครบ้างก็ไม่มีเลยแล้วก็ตัวอย่างรุ่นพี่ที่เคยไปเรียนก็ไม่มีเพราะว่าเราเรียนวิทย์คณิต
ไม่มีเหรอ
ไม่มีค่ะ
โรงเรียนเราก็ไม่มี
ค่ะเพราะส่วนมากเขาก็จะจบไปแล้วก็
อ่า
แล้วก็เป็น เหมือนแบบ สังคมนิยมอะค่ะที่ต้องเป็น
ฮะ ยังไง
ก็ประมาณว่า ต้องจบไปรับราชการนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ เป็นแบบที่บ้านเป็นคนเหมือนคนจังหวัดนี้คนผมใช้คำว่าคนบ้านนอกแล้วกันเนาะ
ค่ะ
คนบ้านนอกก็ชอบที่จะให้ลูกหลานเป็นข้าราชการ
ใช่ค่ะ
โอเค
เป็นครูเป็นพยาบาลที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ
อ่าฮะ
เขาเรียกว่ามันค่อนข้างที่จะ มั่นคงอะไรประมาณเนี้ยค่ะศิลปะก็จะมีคำพูดที่ว่าจบไปแล้วเป็นศิลปินไส้แห้ง
อ่าอ่าค่ะ อ่า
ในยุคนั้นก็จะประมาณนั้นอาจารย์เขาก็เลยให้เงินหนูไปสอบ
ถูกค่ะ เฮ้ยให้เลยเหรอ
ใช่ค่ะอาจารย์ที่วัดหินหอมให้ตังค์หนูไปสอบ
โอ้ยอาจารย์น่ารักว่ะ อ่าฮะ
ตอนนั้นเอาเงินมาให้หนูแล้วบอกว่าเอาความหวังครูไปนะ
เอาความหวังครูไปโอเค
จำได้เลยแล้วตอนนั้นหนูแบบโอ้ซาบซึ้งมากแต่ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าตัวเองจะสอบติดนะคะแต่ว่า
อ่า อ่าฮะ
ด้วยเราทำ port ไปแล้วก็เรามีเกรดที่ค่อนข้างจะโอเคก็เลยสอบติดแต่ตอนนั้นอะถ้าเกิดว่าเอาแค่เรื่องฝีมือนี่หนูพูดเลยว่าหนูไม่ติดแน่นอนเพราะว่าวาดรูปไม่ได้เลย
อ่าฮะ อ้าวแล้วเขาก็ต้องสอบความถนัดแล้วคุณไปเอาที่ไหนมาสอบ
มันก็ balance กันเพราะว่าหนูได้โควต้าไปไงคะมันก็เลยจะมีเกรดช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ่ะโอเคแต่สุดท้ายก็เข้าไปจนได้ก็โอ้ยครูก็เอาความหวังครูเข้ามหาลัยไปจนได้อ่ะ
เข้าไปจนได้ค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากเราเข้าไปแล้วเป็นไงครับมันแบบไม่เหมือนเดิมเลยเพราะเด็กวิทย์คณิตเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วเข้าไปแล้วมันยังไงต่อคะ
ตื่นเต้นมากค่ะเจอแต่เพื่อนที่เขาเก่งๆมาทุกคนวาดรูปนี่คือแบบเป็นหมด
อ่าฮะ
แล้วเราก็ไปแต่เราไม่รู้สึกกลัวเลยค่ะแต่รู้สึกตื่นเต้น
เฮ้ยผมขอแทรกนิดนึงเจ็ดยอดนี่ บ่มเพาะศิลปินเจ๋งๆมาเยอะมากนะครับแล้วก็คล้ายๆน้องเนปจูนนี่แหละไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อะไรอาจารย์ธงชัยศรีสุขประเสริฐเนาะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์ใครอีกที่ผมรู้จักสุรทินตาตนะก็เจ็ดยอดปุ๊บแล้วก็มาต่อโทศิลปากรแล้วก็กลายเป็นมีชื่อเสียงมากในปัจจุบันทั้งนั้นนะครับก็นี่คือเจ็ดยอดนะครับมทรล้านนาเนาะ
ค่ะ
อ่าค่ะก็อ่ะต่อได้เลยค่ะทุกคนจะได้รู้จักอ่ะ
พอไปเรียนปีหนึ่งเขาก็จะให้เราเรียนรวมแต่ตอนนั้นไม่รู้เลยนะคะว่าแบบตัวเองชอบวาดอะไรหรือว่าศิลปะมันมีแขนงไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เอาแล้ว ชนะนะเว้ยชนะตอนมัธยมแต่ไม่รู้ว่าต้องวาดอะไรเหรอ
ตอนมัธยมมันก็เหมือนแบบเราแข่งตามหัวข้อค่ะหัวข้ออาเซียนหัวข้อเศรษฐกิจพอเพียงเราก็ซ้อมไปแล้วเราก็ไปแข่งกัน
อ๋ออ่าอ่า อ่า อ่าแต่ว่าอันนี้มันไม่เหมือนเลย
อันนี้มันไม่เหมือนค่ะ มันจะมีเรื่องสีมีดอ w ิ n งแล้วตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าดอ w ิ n งคืออะไร เหลาดินสอยังไม่เป็นเลยค่ะตอนนั้น
เออเว้ย <laughs> เฮ้ยไม่เหมือนก้องภพก้องภพเขายังมีครู train ตั้งแต่ป .4 นี่ไม่มีเลยเฮ้ย
ไม่มีเลยค่ะ
โอเค อ่า
แล้วพอไปตอนปีหนึ่งเขาก็จะให้เราเรียนรวม เรียนวนไปว่ามันก็จะมีภาพพิมพ์มีประติมากรรม มีศิลปะไทย มีมีเดีย มีจิตรกรรมอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าฮะค่ะ
เราก็ได้เรียนลองเรียนใช่ค่ะ
ทุกอย่างเลย อ่าฮะ
แล้วเราก็มารู้ว่าเราต้องวาดรูปแล้วแหละจิตรกรรมสากล
เขามาแยกตอนปีไหนครับ
ปีสองค่ะ
อ่าอ่า
ก็ต้องสอบเลือกเอก
อ๋อ ค่ะ
เราก็ลงจิตรกรรมไปแต่ตอนนั้นก็ลังเลระหว่างศิลปะไทยกับจิตรกรรมว่าเราจะยังไงดีนะอย่างเงี้ยเราพอเราไม่รู้ว่าปลายทางมันเป็นแบบไหน
อ่า อ่า
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราชอบวาด
อ่า
landscape ไหมหรือชอบเขียนคนไหมตอนนั้นยังไม่รู้เลยนะคะแต่พอตอนเรียน
อืม
drawing เนี่ย เวลาเขียนเขียนคนพวกเดวิดหรืออะไรที่มันเป็นหุ่นนิ่งที่มันเป็นคนเนี่ยเราอยู่กับมันได้นานเหมือนกับเราออกไปเขียน
ค่ะ อ๋อ
landscape นอกสถานที่เงี้ยเราก็เขียนไปเล่นไปเราไม่ค่อยได้มีสมาธิอยู่กับมันอะไรเงี้ยค่ะแต่พอเป็น
อ่าฮะ
มาวาดหุ่นนิ่งที่มันเป็น portrait เป็น figure เนี่ยเราตั้งใจมากเลย2-3 วันนี้เราจะทำอยู่งั้นแต่ไม่เคยได้ A เลยนะคะ
อืมแต่เราก็ยังทำ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยผมขอแทรกนิดนึงพอดีผมนึกถึงอาจารย์สมภพ ที่ผมเคยชวนคุณไปหาแก
อืม ค่ะ
อาจารย์สมภพก็บอกว่าหมูอย่างนี้สนิทคุ้นเคยกับอาจารย์สมภพนะครับเนื่องจากท่านเป็นรุ่นน้องอาจารย์เหลิม ก็อาจารย์สมภพก็แกพูดอย่างนี้บอกหมู คนวาด portrait มันพิเศษนะเว้ย คือมันไม่ใช่ทุกคนว่าจะวาดได้
อืม
วาดรูปเหมือนคนคนคิดว่ามันง่ายแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ทุกคนที่ทำได้เพราะฉะนั้นการเลือกวาด portrait บางทีคุณคิดว่าง่ายนะฮะแต่มันไม่ใช่นะมันแล้วแต่คนจริงๆมันแล้วแต่พรสวรรค์แล้วก็พรแสวงจริงๆครับก็ผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมจากครูบาอาจารย์นะครับน้องต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
ตอนแรกที่หนูสอบเข้ามา หนูก็บอกอาจารย์ว่าเนี่ยหนูวาดรูปไม่เป็นเลยหนูถามเลยนะคะว่าหนูวาดรูปไม่เป็นเลยแต่หนูชอบเรียนศิลปะ
อ่ะ
ได้ไหมอาจารย์เขาก็บอกว่าฝีมือมันพัฒนากันได้ตอนนั้นหนูไม่เชื่อเลยนะคะหนูคิดในใจแค่ว่า
ค่ะ อ่ะ อันนี้คือปีหนึ่ง
ตอนที่กำลังสอบเข้ามาสอบสัมภาษณ์เลยค่ะ
อ๋อค่ะ
ได้คุยกับอาจารย์เนี้ยหนูก็ถามเขาไปเลย ว่าอย่างเงี้ยมันได้ไหมเพราะว่าหนูอะวาดรูปไม่เป็นเลยนะ
อ่าฮะ เฮ้ยเขาก็ยังรับนะ <laughs> พูดอย่างนี้เขาก็ยังรับโอ
เขาบอกว่าฝีมือมันพัฒนากันได้แต่ตอนนั้นน่ะหนูไม่เชื่อเพราะหนูคิดว่าคนที่เขาเก่งอยู่แล้วอ่ะพอเขามาเรียนเขาก็ต้องเก่งขึ้นไปอีกใช่ไหมมันจะตามกันทันได้ไงตอนนั้นคิดในใจอย่างนั้นเลยนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะค่ะ อ่าฮะ
คิดจริงๆแต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องจริงค่ะก็อยากบอกนะคะคนที่แบบวาดรูปไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยจะเริ่มต้นอย่างเงี้ยหนูเชื่อเลยว่าฝีมือมันพัฒนากันได้จริงๆใช่ค่ะ
อ่าฮะ คือขอให้ใจเรามาก่อนเนาะ โอเคอ่ะโอเคเมื่อกี้เราบอกว่าปีสองเริ่มเลือกเอก
ค่ะ
อ่ะแล้วมันยังไงต่อคะ
ก็พอสอบเข้ามาใช่ไหมเลือกเอกมันก็จะมีแบบเขียนสีน้ำมันอะไรตอนนั้นคือผสมสีไม่เป็นอะไรเลย
อืมโอเคไม่เป็นจริงๆโอเค
แรกๆแล้วพอเวลาส่งงานเนี่ยเขาก็จะมีจัดอันดับใครของใครจะได้ขึ้นบอร์ดอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เราก็ดูงานเพื่อนแบบ เอองานเพื่อนเก่งแต่ตอนนั้นคิดในใจแค่ว่าขอสัก ชิ้นที่สามที่สี่อะเดี๋ยวรู้เรื่องเลยเพราะตอนนั้นอะคิดแค่ว่าเราไม่เคยไงแต่ไม่ได้มันไม่ได้แปลว่าเราทำไม่ได้
อ่าฮะ อ่า ค่ะ
ตอนไม่เคยคิดว่าตัวเองทำไม่ได้เลยคิดแค่ว่าเราอะไม่เคยเราแค่เริ่มต้นช้ากว่าคนอื่น
ก็คือแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันต้องขึ้นบอร์ด
เดี๋ยวเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าโอเคแล้วมันได้ขึ้นไหมสุดท้าย
<laughs> สุดท้ายก็ไม่ได้ขึ้นค่ะ
อ้าว อ่ะก็คือปีสองก็ไม่เคยได้ขึ้นบอร์ด
ก็ไม่ได้ขึ้นบอร์ดค่ะ
ที่เราบอกว่าเราวาดรูปเป็นจริงๆปีสาม
ใช่ค่ะ
ก็คือขึ้นบอร์ดปีสามเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพิ่งตอนปีสามแต่ตอนนั้นเราก็เหมือนเราก็ตั้งเป้าหมายค่ะไม่ได้ตั้งไกลเกินว่าแบบโอ้โหจะต้องเก่งแค่ตั้งเป้าหมายไปทีละ
อ่า
step ว่าตอนนี้จะทำไปประมาณนี้นะ
อ่าฮะ อ่า
ประมาณนี้นะอะไรเงี้ยค่ะพอแรกๆมันเขียนหุ่นนิ่งเขียนอะไรเรายังผสมสีไม่เป็นพอมาเทอมสองก็ได้ออกไปนอกสถานที่มีเขียน
ค่ะ อ่าอ่า
landscape อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็เริ่มแบบว่า เริ่มมีความมั่นใจในระดับหนึ่งละ
อ่าอ่าอ่า
แล้ว จากที่เขียนรูปเนี่ย เราจะต้องมาเขียนที่มหาลัยใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ3 ถึง 4 ชั่วโมงแต่เราอะไม่พอแค่นั้นเสร็จแล้วเราก็ยกกลับไปทำที่หออะค่ะตอนนั้นเช่าบ้านอยู่กับเพื่อน
อ่าฮะ ไออันที่พี่เคยไปเจอแล้วป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนั้นน่ะนะที่แบบงานแม่งเต็มบ้านน่ะนะเอออ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ค่ะ เราก็ยกกลับไปทำที่หอเลยเราคิดแค่ว่าเราอยากเก่ง
อ่า อ่าฮะ
ทำที่มหาลัยอะไม่พอบางคนจะคิดว่ารออาจารย์สอนใช่ไหมคะ
อือฮึ
เราอยากเก่งเราก็รอเรียนในคาบรออาจารย์สอนแต่สำหรับหนูคือมันไม่พอเราเปิดหนังสือเลยเราหาข้อมูลรุ่นพี่คนไหนเก่งเราไปขอคำปรึกษาแบบไม่อายเลยค่ะ
อ่าฮะ
แบบพี่ตรงนี้ผสมสียังไง ลองใช้สีอะไรแล้ว
อันนี้คือตอนปีสาม
ตอนปีสองอยู่ค่ะ
ยังปีสองอยู่โอเค
ใช่ค่ะอาจารย์เขาก็จะมีแนะนำสีใช่ไหมคะว่าสีตรงนี้นะต้องใส่แบบนี้
อ่าฮะ
แต่เราอะเป็นคนที่สนใจในเรื่องสีด้วย
ค่ะ
เวลาเราไปเลือกซื้อสีเนี่ยสีอะไรแปลกๆซื้อมาหมดเลยค่ะ
ซื้อมาหมดแล้วเอาตังค์ที่ไหนอะ
ใช่ ตอนนั้นมันก็ไม่ได้แพงอะค่ะมันเกรด student ทั่วไปหลอดละ60-80
อ๋อ
บาทอย่างเงี้ย
อ๋อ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 เพราะตอนพี่รู้จักเราเราเริ่มซื้อหลอกบอดโคตรแพงแล้วที่ไปขอไอ้คมสันอ่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อ่าฮะค่ะ
อันนั้นส่วนมากจะขอค่ะไม่ซื้อ <laughs> เราไม่ได้ซื้อแบบว่าซื้อทีเดียวทุกสีไงคะ
<laughs> ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็สะสมไปเหมือนอาทิตย์นี้เราไปเจอสีนี้เราชอบแล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับอุตส่าห์มา ครับ
ไลฟ์สดอยู่ค่ะ
ค่ะ ไลฟ์สดอยู่สักครู่ครับสักครู่ครับเดี๋ยวมาคุยด้วยครับ ครับ
คือก็เราก็สะสมไปค่ะอาทิตย์นี้ไปเจอสีนี้ก็ซื้อมา
ครับ
อาทิตย์ละสีสองสีอย่างเงี้ยพอเรามีสีเยอะๆเราก็เริ่มลองใช้
คือเท่าที่เราพี่ฟังเราก็คือแบบ คือเราก็ถามไปเรื่อยอ่ะเราก็ไม่อายเราก็ลุยลุยได้อย่างเดียวเพื่อให้มันเป็นจนได้อ่าฮะ
ใช่ใช่ค่ะ เขียนไปก็ไม่กลัวผิดด้วยเหมือนแบบผสมสีเนี้ยเดี๋ยวมันจะต้องเน่าแน่เลยผสมสีนี้แล้วมันไม่ดีแน่เลยแต่เราไม่กลัว
อ่าฮะ พี่ พี่มีสองอย่างอ่ะที่พี่สนใจงานเราคือหนึ่ง
ค่ะ
สุดท้ายที่เราบอกว่าเราวาดรูปเป็นอ่ะ
ค่ะ
ตอนปีสามอะไรที่เราพูดว่าเราวาดรูปเป็นตอนปีสาม
เริ่ม
เราอยู่ๆเราทำไมอยู่มันมีตัวอะไรที่บอกว่าเฮ้ยเนี่ยวันนี้ฉันวาดรูปเป็นละ
เรามั่นใจมากเลยค่ะตอนนั้น <laughs> ว่าเนี่ยเป็นละ
<laughs> อ่ะ เออคือผลงานมันดีขึ้นแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วอันหนึงที่พี่สนใจในงานเราค่ะคือ พี่ไม่ค่อยเจอผู้หญิงวาดรูปนูดผู้หญิงอ่ะ
อืมค่ะ
เออพี่เรื่องเนี้ยพี่เคยคุยกับเราตั้งแต่สมัยแรกๆที่เจอกันเลยพี่อยากให้เราเล่าให้คนทางบ้านฟังหน่อยว่าเฮ้ย ทำไมอยู่เรามาสนใจรูปร่างผู้หญิงอ่ะ
อืมคือเนี่ยค่ะจากตอนเราก็เริ่มลองผิดลองถูกใช่ไหมคะ
อืม
แล้วมันก็จะมีคลาสที่เรียน portrait figure อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เริ่มเขียนคนตอนนั้นเราก็หัดเขียนคนแล้วเรารู้สึกว่าเขียนคนทำไมมันแบบ มันมีเสน่ห์ดึงดูดเราจังเลยเราชอบเขียนอะคนอย่างสิ่งของเราก็เขียนเราก็ยังไม่ได้รู้สึกพิเศษแต่พอมาเขียนคนแล้วเขียนคนยังไงให้มีชีวิตเราต้องเขียนความรู้สึกของคนนะตอนนั้น
อือฮึ อืมอืมอืม
เราต้องเขียนเขาเรียกว่าอะไร แต่ละคนนะคะมันก็จะมีจุดเด่นไม่เหมือนกันต้องเขียนให้เหมือนเขาแล้วก็สีผิว
อืมอืมอืม
เราต้องผสมสีคนให้แบบ ให้เหมือนสีผิวของคนที่มันมีชีวิตมันมีเลือด
อืมอืม
มันเริ่มสนุกอะค่ะ
เออเออแต่งานเราโดดเด่นเรื่องนี้จริงๆนะที่ว่าเรื่องสีผิวอะหลายคนก็ชอบเรื่องสีผิวในงานเรา
ค่ะ ค่ะ
ก็
แล้วมันก็จะมีคลาสเรียนที่เขียนคนอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นอะ
อือฮะ
เราได้หัดเขียนนูตอะแค่1 ถึง 2ครั้งในคาบเรียนแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่พอในเมื่อเราชอบเขียนคนเราชอบเขียนสีผิว ในรายวิชาที่มันจะมีวิชาที่มันจะเป็นหัวข้อเราก็เริ่มเอาคนเข้ามาใส่
ค่ะ
ในงานตามหัวข้อรายอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากเขียนนูตอะแต่ว่าในห้องเรียนอะเขาไม่สามารถหานูตมาให้เราเขียนตลอดได้
อ่าค่ะใช่ถูก
เราก็เลยเขียนเองเลยหัดเขียนผิวเอง มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เขียนโน้ตอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ฮะอ่าก็คือเราอยากเขียนนั่นแหละเราอยากเขียน
ตอนแรกก็ไม่ได้เขียนโน้ตมาตั้งแต่แรกนะคะก็เขียนผู้หญิงปกติก็มีเสื้อผ้าปกติ
อ่าฮะ
ตอนแรกก็ทำเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อวัฒนธรรมอะไรที่เป็นภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม อืมฮึอืมฮึอืม โอเคก็นี่แหละค่ะที่พี่สนใจงานเราคือเรื่องสีผิวเราโดดเด่นมากแล้วก็เราเป็นผู้หญิงแล้วดันเสือกวาดนุชเนี่ยพี่เลยชอบ
ค่ะ
<laughs> เออมันแปลกดี
ค่ะ
โอเคก็ น่าจะแล้วสุดท้ายเราก็มาเลือกมาต่อโทที่ศิลปากรเนาะ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะ พัฒนางานโอเคงานแล้วงาน
พัฒนาค่ะ
สองชิ้นนี้อ่ะโอเคถึงเวลาที่จะเล่าถึงงานสองชิ้นที่มาร่วมในนิทรรศการแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต่างจากงานเดิมยังไง หรือว่ายังเป็นชุดที่ทำอยู่หรือว่ายังไงคะช่วยเล่าถึงสองชิ้นนี้หน่อยค่ะ
สองชิ้นนี้
ชิ้นนี้ก่อนก็ได้ค่ะชิ้นเล็กก่อนแล้วค่อยไปชิ้นใหญ่ก็ได้ค่ะ
ค่ะชิ้นเล็กเนี่ยนะคะก็ยังเป็นเหมือนแนวความคิดเดิมที่เราทำต่อยอดมาจากงานทีสิสที่เราจบตอนปี4อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ
งานนี้ก็ In Change 1กับ2ใช่ไหมคะชื่องาน
ค่ะ ค่ะ
จากอันเดิมที่เราทำเรื่องราคะจริตอะไรเงี้ยค่ะกิเลสคือหนูเป็นคนที่อินในเรื่องของ
อ่าฮะ
พระพุทธศาสนา
อือหือ
คำสอนของพระพุทธศาสนาอะไรเงี้ยค่ะเพราะเราเป็นคนภาคเหนือค่ะ
อืมอืม
มันก็จะซึมซับอะไรพวกนี้มาแล้วก็เราบวกกับเราชอบเขียนคนอยู่แล้วเราก็ มาดูว่าเราสนใจในด้านไหนก็คืออย่างยุคปัจจุบันเนี่ยคนก็ชอบอยากได้นู่นอยากได้นี่
ค่ะ
เหมือนความอยากของมนุษย์มันมีมากขึ้นงั้นก็ดูจากตัวเองได้ผู้หญิงทุกคนอยากสวยหมดอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืมค่ะ
หนูก็เขียนผู้หญิงในอุดมคติของหนูว่าสวยมันเป็นยังไง อย่างเวลาเลือกแบบนูดมาเราก็ไม่ได้โอเคกับแบบนูดของเรา100%
อ่าฮะค่ะ
พอเราไปเจอรูปนู่นนี่นั่นคนนี้มือสวยคนนี้ผมสวยคนนี้ตาสวยเราก็เอามาใช่ค่ะไม่
แล้วก็มาประกอบร่าง อ่าฮะ
หนึ่งแบบเนี่ยไม่ได้แบบมาจากแบบของคนคนเดียว
โอเค
มันเกิดมาจากการเราผสม แบบจากหลายๆคนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จนกลายเป็นผู้หญิงในอุดมคติของเราอะเนาะโอเคค่ะทีนี้วันตอนนู้นที่เราพี่เริ่มโปรเจกต์นี้แบบจริงจังที่เรียกพี่ไปชวนนะเห็นเราบอกว่า
ใช่ค่ะ
อะไรนะ อันนู้นเนาะอันใหญ่อันใหญ่ที่เราบอกว่าเราอยากได้แบบที่มาโพสต์
ค่ะ
ท่าที่เราต้องการจริงๆจนมาเป็นรูปนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันยังไงก็คือเรา ยังไงปกติแล้วเราไม่ได้เราต้องประกอบร่างเอา
ใช่ค่ะ
แต่ว่างานนั้นคือเราได้ท่านั้นเลยอะฮะ
มันก็ยังไม่ได้100%หนูบอกเลยนะคะเวลาหนูหาแบบมายังไงมันก็ไม่ได้ตรงใจเรา100%เพราะว่าท่าบางท่าเนี่ยเราไม่ได้แบบมีสเก็ตชัดเจนหนูแค่ล่างไปคร่าวๆให้เขาดูว่าทำท่านี้ให้หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเขาก็ทำให้แล้วท่าที่หนูต้องการอ่ะมันก็ไม่ได้ปกติไงคะ
เออ
นางแบบอาจจะมีแบบคอเคล็ดนิดนึง
เห็นบอกอยู่ เออเออเขาเมื่อยอันนั้นนะบิดท่าไม่ปกติอ่ะ
เราใช่ใช่ค่ะ เราก็จะมีการเมคขึ้นมาอีกรอบนึงแต่ว่าแบบเนี่ยพอเราได้รอบนี้ใช่ไหมคะมันชัดเจนกว่าอันอื่นเนี่ยสิ่งที่ได้ขึ้นมาคือการเขียนที่มันเคลียร์ขึ้น
เออแต่อันนี้ดีขึ้นดีขึ้นกว่างานเดิมจริงๆอ่าฮะ
ใช่ค่ะ แต่ถามว่างานหนูอะ สัดส่วนหรือว่าแสงเงาอะเป๊ะ100%ไหมก็ไม่นะคะเพราะว่า มันคือเป้าหมายเราต้องการให้เหมือน100%ขนาดนั้นไหม
อ่าฮะ
สำหรับหนูอะหนูไม่ต้องการให้มันแบบ100%เขียนเหมือน100%แล้วมันยังไงต่ออย่างเงี้ยค่ะสำหรับหนูหนูไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะคะแต่ในคอนเซปต์หรือในงานหนูอะหนูต้องการ
อืมอืม
คนนี้อาจจะแบบหน้าอกใหญ่กว่าปกติ
คือเราวาดผู้หญิงในอุดมคติว่างั้นเถอะ
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ในสิ่งที่เราต้องการ เหมือนกับคนปกติเวลาเห็นก็จะประมาณนี้แต่ว่าศิลปินมันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเราหลับตาเราสามารถเห็นอะไรได้เยอะกว่าคนอื่น
อืม
แล้วก็เขียนในสิ่งที่เราเห็น ออกมาบนภาพให้คนอื่นได้เห็นเหมือนเรา
อืมค่ะโอเคก็พี่ว่าสำหรับคนที่มาดูงานจริงแล้วเราฟังไลฟ์เนี่ยพี่ว่าเขาคงดูงานเราสนุกขึ้นเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ อนาคตเหรอคะไงต่อ กับงานชุดต่อไปหรือว่าเราจะเรียนก่อนเราค่อยไปงานใหม่หรือยังไงเล่าให้
อืม
คนที่ดูไลฟ์ฟังหน่อยค่ะ
อนาคตก็ยังเขียนงานต่อไปอยากพัฒนาเรื่องความคิดกับเรื่องเทคนิค ในการเขียนอะไร
ยังเป็นชุดนี้อยู่
ค่ะ
ยังเป็นชุดนี้อยู่ก็คือ
ก็ยังเป็นชุดนี้เรื่อยๆมันก็ไม่ได้เปลี่ยนไป100%มันแต่มันก็ค่อยๆกระเถิบพัฒนาอะไรบางอย่างที่เราสามารถเห็นได้ว่ามันดีขึ้นชัดเจนขึ้น
อ่าฮะ
ในเรื่องของงานอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคก็คือเรายังจะพัฒนาชุดนี้ต่อให้สุดอยู่นะครับซึ่งก็สามารถติดตามได้ตามที่เราโพสต์หรือตามเทศกาลนะครับ
ค่ะ
หลังจบงานนี้เห็นบอกวันที่9มีที่ลงเนาะของพี่บี
ใช่ค่ะ <laughs> ฝากเลยแล้วกันค่ะ
อ่าอ่า ค่ะค่ะที่
รักแรกพบค่ะที่ลงวันที่9แต่ว่างานเนี้ยเริ่มดูได้ตั้งแต่วันที่31เดือนนี้แล้วค่ะ
โอเคแขวนแล้วแขวนตั้งแต่สิ้นเดือนนี้เลย
สองชิ้น ใช่ค่ะแต่ว่าสองชิ้นเนี่ยจะไม่ใช่นูดค่ะ
อ้าว
<laughs> แต่ก็ยังเป็นเขียนผู้หญิงอยู่จะมีเด็กผู้หญิง
เปิดวันที่ 9ใช่ไหมคะเปิดเจอเราได้วันที่9เนอะ
กับเด็กสาว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเจอกันได้วันที่9กุมภาค่ะ
โอเคครับ ที่ลง1919นะครับก็เดินทางก็อยู่ข้างๆไอคอนสยามนะครับก็โอเคผมว่าครบถ้วนนะครับเราได้รู้จักเนปจูนมากขึ้นเยอะเลยผมก็ได้รู้จักน้องมากขึ้นเยอะเลยนะครับหลังจากที่รู้จักกันมาเป็นปียังไม่เคยคุยกันเยอะขนาดนี้เลย ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้ก็คงเป็นคิวของพดุง นะครับพดุงทรัพย์ประชานันท์1ใน4แก๊งลูกรักอาจารย์ซาโต้อีกคนหนึ่งนะครับก็น้องเนปจูนนี่เป็น อย่างที่ทราบไปว่าจากมทรล้านนาเชียงใหม่นะครับแล้วก็มาต่อโททั้งที่อายุเท่ากันนะครับผมก็ อายุเท่ากันกับบรรดาแก๊ง4คนที่ผมว่าแต่ว่าเขาเรียนปี1ป.โทแล้วเพราะว่าหลักสูตรที่นู่นจะ4ปีเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าน้องๆทั้ง4แก๊ง4คนที่ผมว่าเนี่ยก็จะเป็นหลักสูตร5ปีก็หลักสูตรก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับระหว่าง2มหาลัยก็ วันนี้ น่าจะประมาณนี้ครับพรุ่งนี้ก็เวลาเดิมพยายามจะให้เป๊ะเวลาครับจะพยายามจะไม่ให้ช้านะครับก็ก่อนจากกันครับผมขออนุญาตขอบคุณนะครับธนาคารออมสินนะครับที่สนับสนุนนะครับจนเราสามารถจัดนิทรรศการครั้งนี้ขึ้นได้ครับแล้วก็ห้าง SHOWDC นะครับที่ให้ พื้นที่เรากลางห้างเลยครับ40กว่าวันนะครับแล้วก็อีก ท่านหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับร้านแฟชั่นคิงนะครับเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า5แบรนด์แล้วก็ผู้นำเข้าแบรนด์ซูยอกับเอ็กโคนะครับมีสาขาใหญ่อยู่ที่ห้าง SHOWDC นะครับสำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับก็สามารถ inbox มาแจ้งผมก่อนได้แล้วก็ไปที่ร้านนะครับเดี๋ยวทางร้านจะมีส่วนลดพิเศษให้ซึ่งสามารถลดได้ถึง 40-50% เลยทีเดียวครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้ง3ท่านนะครับที่ทำให้เราเกิดนิทรรศการนี้ขึ้นมาได้ครับงานเราก็จะอยู่จนถึงวันที่1มีนาคมนะครับเปิดทุกวันตามเวลาห้างเลยครับวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ 11 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มนะครับแล้วก็แต่ห้างปิด4 ทุ่มนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยก็จะตั้งแต่ 10 โมงเลยครับจนถึง 2 ทุ่มนะครับก็พรุ่งนี้เราพบกันนะครับวันนี้ก็คงขอลาไปก่อนครับแล้วจุนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ